น้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ
อยู่นู่น
อยู่นี่จ้ะ
อันนี้น้องพลอยจ้ะ
อันนี้พี่พลอยรู้อยู่แต่ว่านู่นเนี่ย
น้องเพชรอยู่ไหนรู้จริงๆเหรอ
รู้จริงเพราะว่าพี่พลอยถอดรองเท้า
อ้า อ้า
พอมาหันแล้วนางอยังน้องโอ้ยกันเลย
ไอไอที่จำอ่ะจำนี่นะ
ไอ้ที่ จำตอนไหนล่ะเนี่ย
จำตรงไหน
จำจำซิว
จำสิวเหรอ
ฮึบ
พลอยเขาจะหน้าทะเลนทะเลนหรอก เพชรเขาจะหน้านิ่ง
มาไม่เข้าไปออกมาค่ะ
เพชร
เอาถึงวันไหนให้เราเอาขึ้นมากใจเย็นค่ะ
คอยกินนี่ยังบุบนว่าอะไรเจ้าอยู่โน่นเหรอไม่น่าละชี้ไปทางโน้น
แสดงเป็นเอลได้ไหม
อ่ะกินกาแฟจ้า
อ๋อ
อุ้ยจับผิดอุ้ยจับอะไรผิดว่าเมื่อกี้นี่นุ่มๆ
จากพี่โก กับพี่โก้พูดสื่อดี
มา บอก
มันฟังเพิ่ม
อ่า คุณยายจ๋า พูดตามยายนะลูก คุณยายจ๋า
ยายจ๋า
เชิญมาแวะชิม
เชิญ
สปอร์ตไอ้หนูอ่ะ
อ่า
ไอ้หนู
กาแฟ
ไอ้ไอ้กอบว่า
กาแฟ
มีอะไรบ้างไม่รู้
ฉันนอน
กินกันลาซื้อบ้างเนี่ยเป็น
ฉันนอนด่วนโทรศัพท์มันมาปลดหลอกมันถือโทรศัพท์มาใจหนาฉันจะสิ
อุ้ย ยายหมุนโอ้ยช่วยด้วย
จ๋าจ๋าอ๋อพออยากนั่งอันนี้
โอ้พี่มัดเอาขึ้นหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาไม่เอ็นอ่ะ
มา
เอาไปขึ้นไป
ได้เหมือนชาไทย
บัวมาเรากิน
เต้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
ไม่ส่งข้าวเดิมนะพี่เปลี่ยนชาให้หนู
หนูไม่กินหวาน
เกมอยู่ไหน
ไม่ใช่สปอร์ต
ไอ้ยายชิมยายชิมไหม
มาดูสิชา
ทำนี้ดูให้หน่อย
เอ้ยต้องให้พี่ตี
นี่คือชาถุงทอง
อ่าที่ที่อะไรนะ
อุ้ยทำไมวันนี้มันเข้ม แต่อร่อยนะแต่มันเข้มหมายถึงกลิ่นชามันเข้ม
อ่าเข้าเลย ที่เอา
อันนี้อะไรนะ
เอเจนค่ะ
ทองผสมกัน
N N
อ๋อ
เอสเอสเปรสโซ่
แต่อะแต่มันกลมกล่อมนะแต่มันเข้ม
เหรอ
พี่ตีเพื่อความชัวร์
เอสเปรสโซ่
เออ
แต่ว่า
นี่มัน
ชิม
แสบอยู่
ขมกว่า
กิน
บอก
โอ้โหมันมีสอนส่วนตัว
ไม่เราก็สั่งหวานน้อยก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่ากินแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งผิด
เรามาถ่าย TikTok กันเรามาถ่าย TikTok กันเร็ว
ที่เราส่งที่เพิ่ง
เอสเปรสโซ่
ที่เป็นชาใหม่ปกติมันจะเป็นชาถุงแดงแต่ที่เอาถุงทองมา
เอ้า
เนี่ยคือว่ามัน
พลอยเข้าใจผิดตลอดนึกว่า
แต่ถ้าเป็น
ไม่ นึกว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยมัน
อเมริกาโน่มันจะอ่อน แต่ว่า
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่ชาหรอ
เข้าใจผิดตลอดว่ามันจะขม เลยไม่สั่ง
มันเหมือนมัน
สั่งแต่ลาเต้ ขม
อ๋อ
โอ้ขมน้อยอะ่ะ
ครับตอนนี้จะเอาไปเลย
ทีนี้ ที่ไหนมีก็ได้สิ ถ้าสั่งอย่างนี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้เด
น้องเพชรน้องเพชรดูพี่พลอยทำอะไรน่ะ
เอสอะไรนะ
เอารถ
เอสเปรส
อ่ะเอาไปส่งตรงนู้นเล้ยเราไม่
โซโอ
เขาเขาจะมาเอาค่ะ
พลอยทำ
เขาจะมาเอา
กี่โมง
ทำบ่ายสอง
แล้วหัวจากน้อยแล้วจะเขามา
ชิคเวลาไม่ไม่มีที่วางไง
หนูเอาอะไรไหม
เขาเขาจะเข้ามาถ่ายรูปด้วยหนูโทรหา
นี่นี่
เราต้องมีโต๊ะส่ง
เนี่ย อันมาจับ เอาทุกคนยังไงอ่
ทำแยกกันแบบนี้
อะไรนะเราเนี่ยคุยกับพี่โออะคุยกับพี่โอจะเอาอะไร
อะไรครับ
สายตา
เอาตอรี่เอาตอรี่เอาตอรี่เร็ว
แอบสายตาอยู่
เหยียบไป
สั่งสั่งสตรอเบอรี่
ตาอยู่
เหยียบสอง
จ๋า
เหยียบสองเหยียบสอง
มันจะร่วงหมด
ชุดน่ารักค่ะ ใส่ได้แล้วค่ะ ขอบคุณชุดสวยๆนะ ส่งมาให้ตั้งนานแล้ว เก็บไว้ให้หลานเนี่ยเพิ่งเอาออกมาทยอยทยอยออกมา ตอนนี้น้องเขาเริ่มใส่ได้แล้ว